ย ถ้า OnePlus nord แพงไป OnePlus Nord Lite ปะล่ะ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับ sansern นะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับสาวกนะครับของ OnePlus เจ้า OnePlus Nord เนี่ยอีกไม่นานเนี่ยก็กำลังจะมาแล้ว แต่ว่านะครับถ้าย้อนเวลากลับไปสักหน่อยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับในช่วงพฤษภาเนี่ยก็คือ OnePlus เนี่ยก็ออกข่าวมาว่าเขาเองเนี่ยก็จะไปร่วมมือนะครับจับมือกับบริษัท OEM ในจีนนะครับแล้วก็ผลิตสมาร์ทโฟนในระดับ mid range หรือว่าในตลาดกลางนะครับเพื่อจะขึ้นมาสู้กับ มือถือค่ายใหญ่ๆอื่นๆนะครับแล้วก็ในช่วงของ มิถุนาเนี่ยก็เขาก็ทำการที่จะมีข่าวเปิดตัวนะครับก็คือเจ้า OnePlus Nord ก็คือเป็น mid range smartphone ตัวแรกนะครับของค่าย OnePlus ที่เขาจับมือร่วมกัน พวกสเปคต่างๆเนี่ยอย่างพวกชิป Snapdragon 765 นะครับแล้วก็รองรับ 5G หรือว่าแม้ว่าจะเป็นกล้องหน้านะครับที่มี Ultra Wide ติดมาด้วยนะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าเจ้าตัว OnePlus Nord เนี่ยแล้วก็ราคาที่มันเริ่ม leak ออกมาเนี่ยมันเริ่มแพงไปมาดูตัวนี้ดีกว่า ราคาของเจ้า OnePlus Nord นะครับต้องมาคุยกันนิดนึงก็คือคาดการณ์กันไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 400 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับแต่ว่ามันยังมีอีกสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะออกมาเหมือนกันก็คือ OnePlus Nord Lite นะครับตัว OnePlus Nord Lite เนี่ยเขาจะใส่เจ้าตัวชิป Snapdragon เนี่ย690 และยังรองรับเจ้าตัว 5G ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมมีข้อมูลล่าสุดนะครับผมจะใส่ทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่คนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านก็ได้อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นคะแนน Geekbench นะครับ มีทั้ง Single Core แล้วก็ Multi Core ด้วย ตัว นี้เนี่ยนะครับตัว OnePlus Nord Lite เนี่ยเขาจะใช้ model number เนี่ยว่า BE 2028 ทุกคนจะเห็นนะครับจากรูปก็คือเจ้าตัวคะแนน Single Score เนี่ยจะอยู่ที่ 609 คะแนน ส่วน Multi Score เนี่ยจะอยู่ที่ 1,728 คะแนน ตัวนี้เนี่ยใส่ Android 10 มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยมีให้ถึง6 กิกเลยนะครับคะแนนจากตรงนี้ ส่วนเมื่อถูกเปรียบเทียบนะครับคะแนน Geekbench เนี่ยระหว่างเจ้าตัว OnePlus Nord กับ OnePlus Nord Lite เนี่ยเดี๋ยวทุกคนลองดูว่าคะแนนมันแตกต่างกันมากไหม เพราะว่าเจ้าตัว OnePlus Nord เนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าคะแนนมันไม่ได้แตกต่างกันมาก ถ้าเกิดว่าจากการใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยเจ้าตัว OnePlus Nord เนี่ย model number มันคือ AC 2003 นะครับ ตัวนี้ลองดูกันในรูป แล้วก็จากแหล่งข่าวนะครับเอา Insider เนี่ยเขาก็ว่ากันว่าคือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเคยติดตามพวกข่าวของ OnePlus เนี่ยก็จะเห็นเจ้าคลิปวิดีโอที่มันเคยหลุดออกมาว่าเจ้าตัวนี้เป็น OnePlus 8s Lite นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเจ้า OnePlus Nord Lite นั่นเอง แต่ว่าในเรื่องหน้าตาของมันเนี่ยอาจจะร่องรอการ confirm จาก OnePlus อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผมจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลย แล้วก็ทุกคนเนี่ยคาดการณ์กันไว้ว่า เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเป็น budget นะครับ เป็น budget ของสมาร์ทโฟนเนี่ยกล้องหน้าเนี่ยน่าจะมีมาให้ตัวเดียว แล้วก็น่าจะเป็น center punch hole ก็คือเป็นกล้องเซลฟี่จุดขายปลายอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็สเปคนี้เนี่ยได้กล้องหลังเนี่ยมาถึง มีเลนส์มาให้ 3 ตัวทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคานี่สิ ตรงนี้แหละที่แบบมันน่ากรี๊ดมาก ก็คือราคาเนี่ยเขาคาดการณ์กันไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 290 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยมันยังไม่ถึงหมื่นเลยอะคือผมว่าราคานี้เนี่ยมันจับทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องได้อย่างแบบ แต่ทุกคนเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างกับเจ้าตัวชิป Snapdragon 690 นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ชอบ refresh rate เยอะๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาจะใส่ refresh rate มาที่ 90 Hz refresh rate มาด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไงมันต้องดีกว่า 60 Hz อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถามว่าสูบแบตไหมเนี่ยเราก็ต้องรอลุ้นกันว่าเขาจะใส่แบตมาให้เราเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้สันเสริญสันเสริญก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ แล้วก็สวัสดีครับอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe.